พี่เปรมสุขชลทานวานิชนะคะผู้อำนวยการฝ่ายวิเคราะห์หลักทรัพย์บล.กสิกรไทยของเราสวัสดีค่ะพี่เปรมสุขค่ะ
สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับคุณสายคุณบีได้ยินเสียงนะครับโอเคได้ได้โอเคได้ครับผมผมได้ยินแล้วฮะโอเคครับ
ได้ยินชัดเจนดีไหมคะพี่เปรมสุข ค่ะพี่เปรมสุขคะดาวโจนส์พุ่งแรงเมื่อคืนวันนี้ตลาดหุ้นไทยก็พุ่งแรงด้วยวางเกมลงทุนยังไงดีคะ
ครับ อ่า ครับ ก็ถือว่าเรียกว่านะได้ประโยชน์แล้วกันเนาะ
ค่ะ
ดาวโจนส์เมื่อคืนที่ดีดขึ้นมาแรงเพราะว่า3-4วันก่อนหน้าเนี้ย1,635มันเป็นแนวต้านสั้นๆไป ก็ชนเข้ามาเรียกว่ากระโดดชนแนวต้านแถวโซนดังกล่าว3-4หนเหมือนกันเราไม่ผ่านตามมาด้วยการย่อเมื่อวานนี้นะครับแต่พอมาวันนี้ก็ทุกคนก็คาดหวังทางบวกมาแหละดาวโจนส์เมื่อคืนบวกมา1,200จุดก็ดึงให้เด็กโดดขึ้นมาแล้วก็เริ่มเหมือนจะข้ามผ่านแนวต้านดังกล่าวได้ ทรงในตอนนี้ภาพคงยังไม่ได้เป็นแบร์หรือว่าเป็นภาพต้องน่ากลัวอะไรนะครับเพราะว่าตอนที่ลงไปแถวแนวรับในวีคก่อนแล้วก็คุยกันสัก 1,610 1,620 แถวนั้นก็ยังยืนได้อยู่ <coughs> ก็น่าจะยังมีโอกาสดีดตัวกลับแต่สัญญาณในตอนนี้ก็คงมองว่าส่วนที่ยังมีอยู่อาจจะยัง let profit run ได้นะ2จุดสูงถัดไปถ้าดูเอาใกล้ๆก็ด่านแรกอีกสัก15จุดจากตรงนี้เนาะ1,650
อืม ค่ะ
น่าจะเป็นต้านบางๆนะครับแล้วก็ไฮเดิม <coughs> เอาเลขกลมๆก็อยู่สัก1670น่าจะเป็น2เป้าหมายแถวนั้นก็ใครมีของอยู่ใครมั่นใจภาพตลาดหุ้นไทยคนอื่นลงเราไม่ลงคนอื่นขึ้นเราขึ้นด้วยส่งในตอนนี้ก็โฮ let profit run รอขาย2ไฮใกล้ๆนะครับคุณแสบพยายามตีอยู่ก็ถ้าใกล้หน่อยก็สัก1,650ไกลหน่อยก็สัก1670แถวนั้นนะครับก็2เป้าหมายนั้นนะผมเชื่อว่าแรงขายน่าจะมีโอกาสกดดันได้อยู่เพราะว่าทั้ง1650ก็เคยเป็นด่านบางๆแล้วก็1,670มันเป็นยอดเก่าระยะสั้นขึ้นไปแถวนั้นอาจจะเริ่มมีหน้าหุ้นหลายๆตัวที่ขยับขึ้นมามันเริ่มปรับตัวขึ้นมาเยอะอาจจะมีแรงทำกำไรนะครับก็2โซนนั้นแล้วกันเป็นเป้าหมายรอขายทำกำไรส่วนใครมองสัญญาณระยะสั้นรอจังหวะจะเข้ารับตอนนี้แนวรับก็คงยกตามขึ้นมานะครับใครใช้เส้นค่าเฉลี่ยสัก10วันมันก็อยู่ที่1,625แล้วก็
อืม ค่ะ
support สำคัญก็คือ low ของเมื่อวานนี้แหละ1,610ถ้าต่ำกว่านี้เริ่มไม่ใช่แล้วนะอาจจะต้องน่ากลัวแต่ยังเชื่อว่าสัก1625น่าจะเป็นแนวรับที่ดีแนวต้านก็1,650แล้วก็1,670ตามลำดับนะครับก็ถือว่าใครอะไรนะกัดฟันถือมา
ได้ยิ้ม
สักพักหนึ่งตอนนี้ยังมีโอกาสได้กำไรขยับเพิ่มขึ้นไปนะครับก็มองเป้า2แนวแล้วกันแล้วก็ภาพสั้นๆถ้ายังไม่หลุด1625ผมว่ายังพอถือได้อยู่นะเชื่อว่าอย่างน้อยๆ1,650น่าจะได้เจอและอาจจะดีกว่านั้นก็แถวๆไฮเก่าสัก1,670จุดครับผม
ค่ะ อืม ค่ะ
ครับ
ค่ะ
อย่างนี้ วันนี้เนี่ยมันกระโดดขึ้นมาเยอะจริงๆนะฮะและ
อืม
ครับครับ
แน่นอนแหละมีหลายคนกำลังตัดสินใจเข้าหรือไม่เข้าหรือยังไงดีในบริเวณนี้ 1,637 จุดพี่เปรมสุขจะทำอย่างไร
ครับ ถ้าเป็นผมในตอนนี้คือถ้าไม่มีของเลยผมยังมองทางบวกมากกว่าลงแล้วกันนะถ้าพอมองเป็นอย่างนี้เนี่ย
ก็คือเข้าใช่ไหม
อาจจะพอเสี่ยงใช่อาจจะพอเข้าไปเพิ่มได้ถ้ายังไม่มีของเลยนะคนที่มีของอยู่ผมว่าเขาสบายแหละ
ควรเข้า
ครับครับ
ก็คือ
ค่ะ
จะเข้าเพิ่มไม่เข้าเพิ่มเนี่ยเขาก็ถือรุ่นขายสัก1,650 1,670ไปแต่ถ้าเกิดยังไม่มีของเลยรออยู่ตั้งนานเนี่ยแถวนี้อาจจะดูเสี่ยงไปสักนิดนึงก็เอาเป็นจังหวะเข้าซื้อสักส่วนหนึ่งแล้วกันในกรณีจะเล่น TFEX หรือว่าเล่นตัวของ future นะครับแล้วก็ ถ้าลงมาลึกหน่อยก็อย่างที่เราว่าอีกสัก 10 จุด ถ้าเกิดมีย่อเนาะ
อืม
1,625 แถวนั้นก็2 support นี้ถ้ายังยืนอยู่เนี่ยมันก็มีโอกาสที่จะเป็นการแกว่งแล้วก็เดินหน้าขึ้นไปเพื่อหาเป้าหมายสมมุติว่าซื้อ 1635 แล้วยังถอยมา 1625 ทุนเฉลี่ยอยู่สัก 1,650 เด้งขึ้นมา 1650 ยังมีส่วนต่างสัก
อืม
20 จุด ถ้าเล่นใน step ตรงนี้ได้ผมก็ว่ายัง พอที่จะกำหนดกลยุทธ์ในการเข้าซื้อขายได้อยู่นะครับ แล้วก็แนวด้านล่างถ้ามันผิดทางจริงถอยหลุด low 1,610 จุด คนที่เพิ่งเข้าเทรดระยะสั้น ก็คือเราเสี่ยงซื้อสูงเนี่ยถ้าเกิดหลุดต่ำกว่า 1610 อาจจะใช้เป็นแนว stop ไปนะครับ ส่วนคนที่มีอยู่ก็ผมยังคิดเหมือนเดิมนะ ยังมองภาพอย่างที่ว่าเมื่อสักครู่นี้ที่คุยตอนต้นครับผมคุณแสบครับ
ครับผม
ค่ะ
อ้าวไปหุ้นที่น่าสนใจวันนี้ฮะ
หุ้น หุ้นเด่นวันนี้ค่ะ
อ๋อครับหุ้นวันนี้ก็เลยคอมเมนต์ยากเหมือนกันเพราะเปิดมาก็กระโดดขึ้นมาแล้วครับตัวแรกเราเลือกตัวของ JMART นะครับก็มาดูภาพของตัว
ค่ะ
JMART กันแล้วกัน ก็เห็นตัวของ JMART ทำภาพเหมือนเป็นตัวทรง W shape ให้เราเห็นนะครับก็เริ่มมีการฟื้นหรือว่าดีดตัวกลับขึ้นมาตั้งแต่เมื่อวานนี้วันนี้ได้ทั้งแรงบวกในแง่ของตัว Price Pattern แล้วก็ภาพของตัว Sentiment ตลาดที่ขยับขึ้นด้วย ก็น่าจะมีโอกาสเดินหน้าขึ้นต่อนะครับ JMART ก็ตามที่คุณแสบโชว์อยู่ในหน้าจอตอนนี้ก็มองเป็นรูป W ก็ได้นะครับ bottom เก่าเนี่ยลงไปที่บริเวณ 42บาท75 แล้วก็ดีดตัวกลับขึ้นมา วันนี้เริ่มข้ามผ่าน neckline ขึ้นมาได้ แต่เป็นการข้ามผ่านแบบ jumping ขึ้นมา แต่ดูทรงแล้วยังมีโอกาสไปต่อนะ ก็มองเป้าใกล้ๆสัก 49 แล้วก็ 51 บาทแล้วกันนะครับ แล้วก็แนวในการ
อืม
stop loss ราคามันกระโดดขึ้นมาเยอะอาจจะใช้สักประมาณ
ค่ะ
45บาท50 เป็นจุดจำกัดความเสี่ยงในกรณีที่เข้าเทรดนะครับ ก็มองชอบทรง double bottom ผ่าน neckline น่าจะมีโอกาสขึ้นไป 49 กับ 51 บาท เกิดไปไม่ไหวแล้วย่อลงมาก็ 45บาท50 ถ้าหลุดเป็นแนว stop loss นะครับ อีกตัวนึงเรา
ครับ
ค่ะ
เลือกทรงตัวที่อยู่โซนด้านล่าง แล้วก็เป็นภาพเหมือนจะพยายามกลับตัวเหมือนกัน เราเลือก RBF นะครับ ก็ตัวภาพของ RBF ก็ทำตัวจุดต่ำที่ low ยกสูงขึ้น แล้วก็เริ่ม break high ระยะสั้นกลับขึ้นมาได้ break high เดิมก็คือแถวๆ12 บาทขึ้นมา แล้วก็ภาพล่าสุดเหมือนจะวิ่งเข้าไปหาแนวเส้นกดตัวใหญ่นะครับ แล้วก็ตัว indicator เนี่ย MACD กับ RSI เริ่มจาก MACD ก่อนก็ยืนเหนือเส้นศูนย์ละ RSI เริ่มผ่าน 50% ขึ้นมา แล้วก็ส่งราคาใช่ครับแนวที่คุณแสบตีตรงนั้นนะครับ มันผ่านตรงจุดสูงระยะสั้นขึ้นมา แล้วก็ยก low มาก่อนหน้านี้ด้วย ก็โอกาสที่จะไปต่อน่าจะยังมีสิทธิ์นะครับ เนื่องจากก่อนหน้านี้ถอยลงมาลึกก็มองสัก 12บาท80 แล้วก็ 13บาท40 เป็น 2 โซนเป้าหมายด้านบนนะครับ
อืม
ในกรณีเข้าซื้อขายไปแล้วผิดทางเอาสักเท่าไหร่ก็มองสัก
ค่ะ
11บาท60 ใช้เป็นจุดในการ stop loss นะครับ ก็เป็น 2 ตัวเลือก ตัวเลือกแรกเป็นตัว JMART แล้วก็ตัวที่ 2 เป็น RW นะ RBF นะครับ ก็ทรงคล้ายๆกัน
ค่ะ
สร้างคล้ายๆ Double Bottom ผ่าน neckline ขึ้นมา น่าจะมีลุ้นไปต่อทั้ง 2 ตัวครับผมฮะ
ค่ะ
อืมครับผมอ้าว
พี่แสบวันนี้ขอเป็นหุ้นที่เข้า MSCI หน่อยไหมคะพี่แบมสุคะ
มีด้วยเหรอ
ครับผม
มีค่ะ วันนี้มีหุ้นที่เข้า MSCI Global Small Cap นะคะ
อ๋อ <laughs> ครับ
ค่ะ ก็ขอ
เชิญครับผม
เป็นตัวเอราวัณละกันค่ะ
โอเค
<laughs> โอเคก็
ตอนแรกผมก็ว่ามีด้วยเหรออ๋อผมนึกว่า standard เพราะ standard เราไม่มีนะฮะแต่ small cap มี
ไม่มี
ฮะครับครับ
Small Cap มี
ใช่ใช่ครับผมก็ถือว่าตัวของ ERW นะครับเอราวัณเนี่ยแนวแถวนี้นี่ชนมาหลายหนนะครับถ้าดูตามภาพที่คุณแสบโชว์อยู่ก็ตั้งแต่ช่วงกลางๆเดือนกันยาทำไฮทิ้งไว้ 4.56 แล้วก็มาเรียกว่าตั้งแต่ปลายเดือน 10 ต่อเนื่องต้นเดือนนี้ที่ผ่านมาก็ยังชนบริเวณนี้อยู่นะครับแต่ตัว indicator เหมือนจะยกขึ้นนะถ้าเป็นแนวในลักษณะในการยกขึ้นเนี่ยอาจจะมองเป็นสามเหลี่ยมที่มีฐานยกตัวทรงอาจจะดูน่าจะไปต่อได้อยู่นะครับก็คำแนะนำยังลุ้นเบรกนะครับถ้า
อืม
break high ได้ทรงน่าจะไปได้ไกลขึ้นนะมองสัก 4.80 และ 5 บาทในกรณีที่เบรกตรงนี้ขึ้นไปก็มีสิทธิ์ที่จะเป็นภาพนั้นนะครับส่วนแนวรับมองสักประมาณ 4.44 แล้วกันนะครับก็เป็นฐานจุดต่ำระยะสั้นก็คิดว่าส่งในตอนนี้ sideway ออกข้างอยู่มีข่าวเชิงบวกถ้ามันมีการกระตุกราคาทำ high ใหม่ขึ้นไปได้ก็น่าจะมีลุ้นขึ้นไป 4.8 แล้วก็ 5 บาทเท่านั้นนะครับในตัวเอราวัณครับ
อืม ตัวต่อไปขอเป็น next แล้วกันค่ะ เข้า MSCI เหมือนกัน
เป็น EX ใช่ไหมครับผมฮะ
ใช่ค่ะ
ครับผมภาพของ NEX ดูแล้วทรงดูแปลกๆอยู่นะก็คือราคามันเหมือนส่งสัญญาณเตือนขึ้นมาทำ high 2ครั้งแถวๆสัก20 บาทบวกลบแถวนั้นนะครับถ้าดูเป็นเหมือนตัว M เนาะมียอดแรกแล้วก็ยอดที่2แต่ตัวของ indicator ดูเหมือนขึ้นไม่ค่อยไหวนะครับทรงตอนนี้มีการพักฐานลงมาก็สัญญาณแนวรับใกล้ๆเนี่ยถ้าลากเส้น low to low ด้านล่างเมื่อวานนี้ลงมาทดสอบอยู่แถวโซนนั้นนะครับงั้นถ้าหลุดแนวตัวที่เป็น up trend line เนี่ยอาจจะมีการย่อลงมาหาแถวฐาน neckline ตัวเก่าได้ neckline อยู่สัก 17 บาทนะครับแนวตอนนี้ถ้ายังไม่มีผมว่าดูไม่ค่อยคุ้มเสี่ยงนะถ้าเกิดเป็นภาพ double top แล้วหลุดลงมาต่อเนี่ย 17 บาทด้านล่างอาจจะมีความเสี่ยงย่อไปแถวนั้นนะครับส่วนแนวต้านตอนนี้ถ้า NEX จะกลับมาเริ่มดูสวยดูน่าสนใจใหม่เมื่อไหร่ก็ผ่านสัก 19.20 บาทค่อยใช้เป็นจุดในการเข้าซื้อเพิ่มใหม่ละกันก็ดูตอนนี้ยังไม่มีขอถือเงินสดรอไว้ก่อนนะครับแต่ถ้าคนที่มีอยู่ก็ต่ำสัก 18.40 บาทเนี่ยผมว่า stop loss จำกัดความเสี่ยงไว้ก่อนดีกว่าแนวรับลึกๆถัดไปมองถึง 17 ตรงนู้นเลยนะครับส่วนถ้าจะกลับเข้าไปเล่นผ่าน
อืม
19.20 บาทค่อยเข้าซื้อเก็งกำไรรอบใหม่ละกันแล้วก็เป้าแนวต้านคงมองที่จุดสูงเก่าแถวๆ20 บาทประมาณนั้นครับ
ค่ะ ก็มีทางบ้านถามมาตัว Advance ค่ะ พี่เปรมสุขค่ะ
ครับ ตัวของ Advance ทรงดูเรียกว่านะปลอดภัยอยู่นะครับก็คือยังอยู่โซนด้านล่างแต่ถ้าจะบอกว่าซื้อเพื่อดีดตัวกลับหรือว่ามีสัญญาณบวกดีๆเนี่ยทรงยังไม่เห็นนะครับ Index ลอยตัวขึ้นมา Advance ไม่ได้ขยับขึ้นทั้งที่เป็นหุ้นไซส์ใหญ่แล้วก็ภาพล่าสุดยังนิ่งๆอยู่ในโซนล่างราคายังเพิ่งมาชนแถวๆเส้นค่าเฉลี่ย10วันเองยังดูไปไม่ค่อยไกลเท่าไหร่ก็สำหรับคนที่มีอยู่ผมว่าตรงนี้คงไม่ใช่จุดที่จะมาขายหนีอะไรนะครับแต่ถ้าจะซื้อเพิ่มเพื่อลุ้นการดีดตัวเนี่ยยังไม่ค่อยเด่นเท่าไหร่ก็มองตอนนี้อาจจะมองอยู่ในกรอบเดิมไปก่อนนะครับ185 บาทใช้เป็นโซนแนวรับไปนะครับแนวต้านก็อยู่ที่ 84 ถ้ายังวิ่งอยู่ในโซนตรงนี้ก็ถือว่าคงเล่นได้อยู่ในกรอบประมาณนี้แหละใกล้แนวรับซื้อลุ้นดีดตัวชนแนวต้านไม่ผ่านก็ take ทำกำไรระยะสั้นสัญญาณการกลับตัวรอบดีๆหรือสวยๆของ Advance ตอนนี้ยังไม่เห็นเครื่องมือทางเทคนิคตัวไหนชี้แบบนั้นนะครับผมครับ
ค่ะสุดท้ายแล้วกันค่ะพี่เปรมสุขค่ะตัว JDF ค่ะ
ครับ JDF ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ JD Food
JD Food
ครับผม โอเคได้ครับมาดูตัวของ JDF กันบ้างนะครับมีการทำโลรอบที่แล้วแถวสัก2.82 บาทนะครับแล้วก็ดีดตัวกลับขึ้นไปสร้างไฮได้อีกชุดหนึ่งที่4.18 บาทตอนนี้เริ่มย่อลงมา pattern ตัวหลักเทรนยังเป็นแนวโน้มทางลงนะครับแนวโน้มทางลงเราก็บอกทั้งตัวราคาหุ้นเขาเองแล้วก็เทียบกับ SET ด้วย SET ติดตัวขึ้นข้างบนเขายังอยู่โซนด้านล่างแล้วก็ภาพแท่งราคาตอนนี้เส้นค่าเฉลี่ยระยะสั้นจะใช้5วัน10วันก็ยังต่ำกว่าอยู่ยังเป็นในการซึมตัวลงนะครับอาจจะไปมองแถวๆสักฐานโลเก่าไหม2.80 บาท 2.84 บาทแถวนั้นนะครับถ้ายืนได้ค่อยกลับมาใช้เป็นจังหวะเข้ารับพอเล่นรอบใหม่แล้วกันถ้าสัญญาณในตอนนี้ทรงยังมองทางลงมากกว่าขึ้นอยู่นะครับ
อืม
แนวต้านอยู่ที่สักประมาณ3.14 บาทแถวๆนั้นนะครับก็ถือว่าเป็นแนวที่ขึ้นไม่ค่อยไกลโอกาสลงน่าจะเยอะกว่าอยู่ครับผมครับ
ค่ะ ค่ะ
นะครับเอาละครับวันนี้ขอบพระคุณมากๆนะครับพี่เปรมสุขครับ
ก็ ขอบคุณค่ะ
ได้ครับสวัสดีคุณสาคุณบีแล้วก็ผู้ฟังทุกท่านครับสวัสดีครับผมครับ
ค่ะ